สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Roblox Map The Oldest ViewHORROR นั่นเองนะครับ มันเขียนว่า Horror เลยเข้ามาดูแหละ ผมเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้เอาคลิปมาลง เล่นกับน้องไป รู้สึกว่าผมเล่นจนชำนาญแล้วล่ะ อะไรเขาประชุมอะไรกันเนี่ย สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน อีก10 วิเดี๋ยวผมจะโชว์พาวให้ดูว่าผมเล่นเก่งแค่ไหน ตาที่แล้วมีแต่คนตาย มา คุณหนีก่อนที่คุณจะหมดเวลา หนีแล้วบ๊ายบายเฮ้ยนี่ไง ใครตามหลังฉัน จะมาตามหลัง ปิดแล้วหนึ่งเครื่องสองเครื่อง โอเคดีเว้ย เพื่อนก็ speedrun เป็นแฮะ ใส่หูฟังแล้วน่าจะจับเสียงของไอ้ตัวนั้นได้ง่ายขึ้น ใครมันตามหลังผมนะ มาเต็มเลย เปิดไฟไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ตรงนี้เปิดแล้วแถมไฟเสียฟิวเสียสิ ตรงนี้ล่ะ เปิดแล้วโอเคขึ้นชั้น2ได้ เสียงผียังไม่มีเลย เราก็อาจจะปิดไฟไว้ก่อนไหม ไฟวิ่งยาวเราวิ่งได้ค่อนข้างนาน ตรงนี้เปิดแล้วโอ้เพื่อน speedrun กันจังอะผมยังไม่ได้โชว์อะไรเลยโอ้เพื่อน ไม่รีบกันอะผียังไม่โผล่เลย เปิดหมดแล้วเหรอโอ้โห อีกเครื่องเดียว ชนะแล้วมั้ง เดี๋ยวหาทางออกรอเลยดีกว่า ว่างี้ ไฟติดแล้ว เดี๋ยวแค่หาทางออก ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเปิดอยู่2เครื่องเองมั้ง จบซะแล้วไงไวเหลือเกินไปรอบแรกของเรา อ๋อตกใจเสียงแล้วเหนื่อยโอ้โห3ก็ไม่มีนะไปดูแล้ว ไม่ใช่ ทางออกมีอยู่3ทางปะมันเป็นรูปทางออกแล้วก็ x 2ทางเอ้ยอยากจะโชว์แต่ตายซะงั้นล่ะเรา มาเดี๋ยวโชว์อีกสักรอบครั้งนี้ต้องรอด ไม่ใช่ล่วงเฮ้ยทำไมก็วิ่งไวจังเลยเรา ขออยากมีบทอยากมีบทเฮ้ย มาแล้วเหรอ จากทางไหนเสียงด้านขวา อยู่ข้างบนแน่เลยผมว่า นี่ไงข้างบนจริงด้วย เอาหายโอเคปิดไฟได้ เหมือนมีเพื่อนขึ้นมาข้างบนก่อนเราลิ้นเป็นไรไม่รู้ มีคนขึ้นมาก่อนเราแล้ว โอ้โหไฟเสีย ตรงนี้ ไม่มี ตรงนี้ เออ ติดสักเครื่องนึงก็ยังดี โอ้เรามาเป็นฝูงเลย เราจะไปด้วยกัน เราจะไม่ทอดทิ้งกันใช่ไหม ติดแล้วไปหาทางออกกันเถอะ คนนี้เขารู้ทางออกแน่เลย ไม่รู้ทางออกใช่ไหมเพื่อน มันต้องรู้แหละ คิดว่า ไปเลย นั่นคือความหวัง ไปเลยจอน วิ่งนำจอนแล้วกัน ตรงนี้มีประตูไหมนั่นไงนั่นไง เจอทางออกแล้ว เย้ ในที่สุด หูฟังเป็นไร นั่นแหละ หูฟังเป็นไร นะเป็นไงรอด โอ้โห แล้วก็ตามมาติดๆกันเลย ไม่รู้มีเสียงลมเข้าหรือเปล่า เพราะผมแบบนั่งใกล้พัดลมมาก แป๊บนึงนะ ผมนั่งอยู่บนฮอครับ เสียงก็จะมีเสียงลมแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับ ก็ต้องเข้าใจ ผมร้อน เอ้า แล้ว energy ผมหมดอะไรเนี่ย ไปวิ่งได้ยัง โอเคได้แล้ว เมื่อกี้ energy หมดเฉย สวย แล้วข้างล่างไม่มีใครเปิดเลย ว้าว ว้าวปิดสิ ไม่มีใครส่องเขาเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เพื่อนเปิดเลย เราไปเปิดตรงนู้นต่อ เอาแล้ว แล้ว speedrun ไง ตอนนี้ได้6ตัวไอ้6เครื่องแล้วนะ เครื่องที่7น่าว่าแล้ว อุ้ยเอาติดแล้วไปหาทางออกเลย <laughs> ไวมาก รวดเร็ว อย่ามาข้างหลัง ไปเร็วเด้อ เรียบร้อย จบไปอีกตาอย่างว่องไว ดูไม่ค่อยสนุกเลย มันจบไวเกินอะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันอ๋อแล้วก็มีอยากจะอวดหนึ่ง ผมได้ปิดเทอมแล้ว แต่ว่า งานคณิตมีเต็มเลยต้องแก้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอแก้งานคณิตก่อนแล้วกัน